ที เจริญสติเก็บสะสม ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยครับ
ดีนะจิตมีกำลังมากขึ้นแล้วรู้สึกไหม นะจิตเรามันตั้งมั่นมีแรงเยอะขึ้นนะ เรื่องของสมาธิเรื่องการทำในรูปแบบทิ้งไม่ได้นะ ต้องทำทุกวัน ไม่งั้นจิตมันจะหมดแรงถ้าหมดแรงเดี๋ยวมันเป็นวิปัสสนูมันหลอกเรา งั้นเราฝึกให้จิตมันมีกำลังเนี้ย พอจิตมีกำลังแล้วเราก็เดินปัญญา รู้สึกไหม ร่างกายกับจิตคนละอัน รู้สึกไหมสุขทุกข์กับจิตเป็นคนละอันดีชั่วกับจิตเป็นคนละอันนะ เนี่ยดูไปเรื่อยๆแล้วเห็นนะแต่ละอันแต่ละอันนะ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับไม่ได้เหมือนเหมือนกันหมด นะ ตรงนี้หลงนะ หลงไปคิดแล้ว หลงแล้วรู้ว่าหลงไม่แก้ ไม่ห้ามหลงหลงได้แต่หลงแล้วรู้ ตรงนี้จงใจมากไปมันจะแน่น นะ ถ้าจงใจมันจะแน่น เนี่ยเราใช้ความสังเกตตัวเอง ปฏิบัติตรงนี้เรารู้ทันจิตหรือเราไปรู้อย่างอื่น ปฏิบัติตรงนี้จิตเราตั้งอยู่อย่างเงี้ย มันอึดอัดไหมมันแน่นไหม ถ้ามันแน่นแล้วเราจงใจมากไป เนี่ยค่อยๆสังเกตเอา เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด ภาวนาในรูปแบบโดยใช้พุทโธวันละหนึ่งชั่วโมง ในชีวิตประจำวันดูจิตไหลแล้วรู้เป็นส่วนใหญ่ รบกวนขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยครับ
ทำถูกนะทุกคนเลยนะตั้งแต่เบอร์หนึ่งไปเนี่ย ทำกรรมฐานไปแล้วค่อยรู้ สะสมให้มันพอ นะ สะสมไปที่ทำอยู่วันนี้พวกที่ส่งการบ้านถือว่าดีทุกคนเลยนะ ของเบอร์เจ็ดมันตื่นเต้นรู้ไหม หัวใจจะหลุดออกมาแล้วรู้สึกไหม จะเป็นทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์ถอดหัวใจได้นะ เนี่ยคอยรู้สึกเอา อย่าคิดเยอะรู้สึกเอา เห็นร่างกายเคลื่อนไหวไหมเมื่อกี้ เห็นไหมเคลื่อนไหว รู้สึก รู้สึกกายได้ดีกว่ารู้สึกจิตอีกนะ ว่าเคลื่อนไหวไหมเรารู้สึกเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไป นะดูได้ดีกว่าดูจิตตรงๆเบอร์แปด
เบอร์แปด คนสุดท้ายเป็นคนจีนและมีการแปลสดครับ ระยะนี้รู้สึกว่าการภาวนาก้าวหน้า แต่บางครั้งในใจยังมีความดิ้นรนและปรุงแต่ง และรู้สึกเป็นทุกข์ ขณะนั้นมีคำพูดผุดขึ้นมาว่าจิตไม่ใช่เรา
อืม
แล้วก็คลายตัวออกมา ไม่ทราบว่าคิดไปเองหรือเป็นปัญญาจริงๆคะ
มันเป็นปัญญานะ แต่ปัญญาระดับนี้ยังกลับกรอกได้นะภาวนาต่อนะทำได้ดีอยู่ เราจงใจเยอะไป นะอย่าให้เครียดนะภาวนา ทำสม่ำเสมอแต่ไม่เคร่งเครียด ไม่หวังผลนะ ตรงที่จิตไม่ใช่เรานะ มันสอนขึ้นมา แต่ลึกๆไปมันก็ยังเป็นเราอยู่ นะเราก็ยังมีอยู่ ตัวนี้ดูออกไหม นะมันยังมีเราอยู่นะ ดีมากๆนะภาวนา ไปทำต่อสิ่งที่ต้องแก้ไขก็คืออย่าอยากได้ผล นะทำเหตุ ส่วนผลจะได้เมื่อไหร่จะเป็นยังไง เรื่องของ เรื่องของกรรมนะ กรรมก็เป็นเรื่องเหตุผลนะเราทำทำเหตุอย่างนี้มีผลอย่างนี้ทำเหตุอย่างนี้มีผลอย่างนี้นะ เราต้องการความพ้นทุกข์ แต่ตราบใดที่ใจเรายังมีความอยากใจเราก็ยังมีความดิ้นรน ถ้าใจเรายังมีความดิ้นรนก็คือยังมีความปรุงแต่งอยู่ ถ้าใจยังปรุงแต่งอยู่ใจก็ไม่พ้นความปรุงแต่งนะไม่ถึงโลกุตตรธรรม โลกุตตรธรรมเป็นธรรมที่มันไม่ปรุงแต่ง นะ ของเบอร์แปดภาวนาดีนะแต่ว่าอย่าเร่าร้อนอย่ารีบร้อน มอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้าไม่ต้องบวชหรอกแต่ว่า หมายความว่าเรามีเป้าหมายหลักในชีวิตของเรานะเราจะเดินตามพระพุทธเจ้าไป